วัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Suphatson Nonsriphak เลขที่ สามสิบหก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบเอ็ด วันนี้จะมาแก้คะแนนเรื่องเวกเตอร์ค่ะ
จากคอส สองพายส่วนสาม จะได้ลบหนึ่งส่วนสอง แทน ลบห้าพายส่วนหก จะได้หนึ่งส่วนรูทสาม โคเซก ยี่สิบห้าพายส่วนสี่ จะได้ สองส่วนรูทสอง เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนรูทสาม สองส่วนรูทสอง จะได้ลบสองส่วนสองรูทหก เท่ากับ ลบ หนึ่งส่วน รูทหกค่ะ